สวัสดีครับนักศึกษา เมื่อนักศึกษาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Google Classroom แล้ว ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้วิธีการส่งงาน หรือการส่งข้อสอบนะครับ สำหรับหัวข้อนี้จะเริ่มตั้งแต่เข้าห้องเรียน Google Classroom วิชางานทดลองเครื่องกล นะครับเราเข้าไปที่ Google Classroom ก่อน เราจะเข้าไปเรียนวิชางานทดลองเครื่องกลนะครับ เราไปที่ บวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ เข้าร่วมชั้นเรียน จากนั้นเราก็ใส่รหัสนะครับ รหัสก็จะเป็น P J U I D C W แล้วก็กดเข้าร่วม ตรงนี้นะครับ เข้าร่วมอยู่ข้างบนนะ อ่ะตอนนี้กำลังเข้าร่วมวิชาอยู่นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ นี่คืองานวิชางานทดลองเครื่องกลนะครับ จากนั้นเราก็จะส่งงานหรือส่งข้อสอบนะครับ ก็ให้ไปที่งานของชั้นเรียนนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นว่าเราถ้าเราจะส่งงาน ส่งข้อสอบอะไรต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะสร้างหัวข้อไว้นะครับ ถ้าเป็นงานเดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งงานสั่งหัวข้อว่าส่งงานนะครับ ถ้าเป็น ข้อสอบกลางภาค ก็จะเขียนว่าส่งข้อสอบกลางภาค ถ้าเป็นข้อสอบปลายภาคเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำเป็นข้อสอบปลายภาคให้นะครับ อ่ะเวลาส่งเราก็ให้เลือกห้องของตนเองนะครับ ก็จะมีสองทับเจ็ดกับสองทับแปดนะ สมมุตินักศึกษาไปอยู่ห้องสองทับเจ็ดนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ อ่าสำหรับส่งข้อสอบกลางภาคตอนที่สองห้องสองทับเจ็ดนะครับ เฉพาะห้องสองทับเจ็ดส่งเท่านั้น ถ้าเราไม่ใช่สองทับเจ็ดเราก็ไม่ต้องส่งนะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่เพิ่มงาน ตรงนี้นะครับนะ แล้วใครที่ยังไม่ถ่ายรูปก็ไปกดกล้อง แล้วก็กดถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับ แต่ถ้าเราถ่ายรูปแล้วให้ไปที่อัปโหลด อ่านะครับอัปโหลดแล้วมันก็จะขึ้นมาว่ามีไฟล์วิดีโออะไรบ้าง หรือมีไฟล์ภาพอะไรบ้างที่เราจะส่ง นะครับ จากนั้นเราก็เลือกรูปที่เราจะส่งนะครับ อ่ะตรงนี้ก็รอนิดนึงนะครับ อาจจะขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของพวกเราด้วยนะครับอ่านี่รูปขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็กดส่งครับ ส่งงานของคุณใช่ไหมอ่า ระบบจะส่งไฟล์หนึ่งไฟล์แนบหนึ่งไฟล์สำหรับส่งข้อสอบกลางภาคตอนที่สองห้องสองทับเจ็ดใช่ไหมอ่าใช่ก็กดส่งครับ อ่า ตอนนี้ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานแล้วนะ งานก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วถ้าเราจะส่งเพิ่มเราก็กดส่งเพิ่มได้นะครับนะ กดส่งเพิ่มได้อีกเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเราจะส่งทีเดียวหลายๆรูปแล้วก็ส่งทีเดียวหลายๆรูปก็ได้ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ จากนั้นก็กดออกไปครับ งานที่อาจารย์ส่งให้ก็ไปอยู่ที่ งานที่พวกเราส่งนะครับก็จะขึ้นไปอยู่ที่อาจารย์แล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ ขอบคุณครับ